ต้องการให้ประเทศชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองและมั่นคง ต้องการให้ประเทศไทยนะเจริญรุ่งเรืองและก็มั่นคง เนี่ย เพราะประชาชนในประเทศ คนในประเทศชาติ ปรองดองกลมเกลียวสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ต้องการให้พระพุทธศาสนาในประเทศชาติหรือประเทศใดก็ตามเจริญรุ่งเรืองมั่นคงด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผล ต้องการให้ผู้มีบุญอุบัติขึ้น เป็นผู้ที่มีบารมีทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง แต่ละ ประเทศก็ขอให้พระทรงธรรมทรงวินัยมีใจเป็นมหาบุญมหากุศลมีความเมตตาครอบไปหมดครอบไปหมดในประเทศชาตินั้นๆนี่ยิ่งประเทศไทยเดี๋ยวนี้ 95% 90 ถึง 95% ทำในประเทศไทยเรานะลูกนะ ที่พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยู่เนี่ยเราต้องการเห็นผู้มีบุญอุบัติขึ้นในประเทศไทย ก็ที่เราจะตายนี่ มาปกป้องพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงพระที่มีมากอยู่ในประเทศไทยเดี๋ยวนี้ ต้องการให้ เขากลุ่มนี้มีใจเป็นพระเป็นสมณะใจเป็นบุญเป็นกุศล ต้องการให้พระทั้งหมดนี้ปรองดองกลมเกลียว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยความสามัคคีที่ธรรมที่วินัย ต้องการอย่างนี้ สถาบันราชาพระมหากษัตริย์เป็นผู้ที่ดูแลพระพุทธศาสนา อยู่เดี๋ยวนี้นะ ต้องการให้สถาบันราชาพระมหากษัตริย์เป็นปึกแผ่นแน่นหนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงอยู่อย่างนี้ตลอดไปตลอดไปตลอดไป โดยที่ราชาพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ถือพระพุทธศาสนาอยู่อย่างนี้ตลอดไปตลอดไปเป็นผู้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่อย่างนี้ตลอดไป แล้วต้องการเห็นผู้มีบุญอุบัติขึ้น เป็นช้างเผือก ตัวที่สามตัวนั้น ที่หลวงปู่มั่นได้หลวงตาบัวได้เทศถึงบ่อยครั้ง เพื่อต้องการทำสังคายนาใหม่ ร้อยกองหลักธรรมหลักวินัยใหม่ในประเทศไทย นั่นเพื่อต้องการให้ศาสนาในประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผลด้วยมรรคด้วยผลต่อไปต่อไปต่อไป เพราะต้องการอย่างนี้ถ้าพ่อไป อธิษฐานจิต